ในลุค Celine นะครับผม
ครับผม ผมก็มาในลุคของ Dolce Gabbana ครับ
เป็นไงคะได้ร่วมชมโชว์
โอ้ยจริงๆโชว์ค่อนข้างว้าวว้าวกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเยอะเลยใช่เพราะนี่ยังบอกกับดังเลยว่าเออชุดแต่ละชุดมันแบบ
อืม จริง
winter นี้มันใส่ไม่ยากมากบ้านเราก็ใส่ได้เลยครับใช่
อืม อืม ใช่รู้สึกว่าแต่ละชุดของแต่ละโชว์แต่ละแบรนด์เนี่ยมีความ creativity มากแบบ creativity แบบเราเห็นแล้วเราแบบเอ้ย
อืม
ชุดมันแบบสีสันมากมายหลายสไตล์รู้สึกว่าน่าจะต้องเพิ่ม item เข้ามาในตู้เสื้อผ้าเราละ
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ ชุดมันเซลล์เราโดนใจเลยใช่ใช่มันโดน
ใช่เออมันโดนใจครับผมใช่
แสดงว่าปีนี้ plan หมดตัว
แผนหมดตัว
จริงๆไม่ต้อง plan นะฮะ
ก็หมดเลย <laughs> ไม่ได้
มัน มันหมดเรื่อยๆเลยอะครับหมดทุกทริปเลยเงี้ยเออ
ไปญี่ปุ่นมาก็
ใช่
น่าจะช็อปฉ่ำเรียกว่าช็อปฉ่ำครับผมทั้งคู่เลย
ใช่ญี่ปุ่นทริปนี้ก็คือตีอะไรเขาเรียกอะไรดูโอปะช็อปดูโอข้างกันเลยอะไรเงี้ยอยู่ไม่ทิ้งกันเลย
อืม อ่ะ ฉีดยากันไปฉีดยากันมา
ดังเอาพี่เอาพี่ฟอสเอาผมเอาอะไรเงี้ยเออ
อย่างนี้ นี่
ไหนๆพูดถึงญี่ปุ่นแล้วเนาะเป็นยังไงคะเล่าให้เราฟังหน่อยมีแบบวีรกรรมอะไรกันเยอะแยะเลยนี่ใช่ไหม
โอ้ญี่ปุ่นนะฮะ เอาจริง
ครับ
วีรกรรมนี่มันมีนะแต่ว่า
วีรกรรมเหรอ
เดี๋ยวรอให้ในรายการ
เออ
Fully Booked มันเล่าละกันเพราะจริงแบบใน
โอ
Fully Booked ก็ส้นุกมากแล้วก็มีคอนเทนต์เยอะมากมีตำนานเยอะมาก
ใช่
ใช
เผื่อ่ใครไม่รู้ว่า Fully Book คืออะไรเนี่ย Fully Book จะเป็นเหมือน
ใช่ครับ เรียลิตี้เนาะ
เรียลิตี้ทำอาหาร
ทำอาหารใช่ครับที่พวกเรา6คนปะ
ใช่ 6 คนครับผม
6คนครับไปเปิดร้านอาหารไทยที่นู่นนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ได้เห็นพวกเราใน
ครับผม
mood ใหม่ๆครับเช่น
ใช่
เป็นเชฟเนี่ยแหละ
เป็นเชฟเอาจริงนะแปลกใหม่มาก
ใช่
อย่างดังเนี่ยแปลกใหม่มากเพราะแบบเข้าครัวแล้วแบบทำอาหารให้หลายๆคนกินลูกค้าจริงๆกินอย่างเงี้ยเอาจริงนะแบบก็แอบตื่นเต้นกดดันนะเพราะเราแบบไม่ได้เคยทำให้ใครกินแบบเยอะขนาดนั้น
ลูกค้าอ่าใช่ อืม เข้าใจเหมือนกัน
ใช่แต่ก็ รู้สึกว่า เรื่องราวมากมายอยู่ในเทปนี้
ใช่ ก็อย่างว่าเรียลลิตี้สนุกแน่นอนครับ
<laughs> ใช่ครับผม
แต่อยากรู้ว่าแบบแต่ละคนอะคัดเลือกกันมาจากอะไรอะทำไมมาลงตัวที่แบบพวกเราเป็นแบบ
ผมว่าครีเอทีฟรายการเขาคง produce คงแบบเห็นเคมีบางอย่างของพวกเราใช่เอาจริงวันที่ได้รู้ว่าถ่ายเนี่ยก็คือเขาวาง
อืม
scope ไว้แล้วเป็นทุกอย่างเป็น secret มากเลยนะแบบไม่รู้อะไรเลย
ใช่ อืม
นี่ยังไม่ถามงานกับพี่จอมพี่แจ็ค งานนี้คืองานอะไรทำอะไรยังไงคือเขาแบบปิดเป็นความลับมากซึ่งก็เข้าใจเหตุผลได้ว่าทำไมเขาถึงไม่บอกเพราะตอนแรกก็งงมาก
อืม อืม
ใช่ครับงานนี้คือแบบไม่รู้อะไรเลยตอนแรกใช่มันก็เลย
อืม
impact มากๆในตอนในเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรไอตอนที่เราแบบกระโจนเข้าไปเนี่ยมันก็เลย impact ใช่เพราะถ้าเรารู้ก่อนเนี่ย
ใช่ มันจะไม่ตื่นเต้นไงเออ
มันจะไม่ตื่นเต้นใช่
จริงนี้นี่ตื่นเต้น
ภารกิจเยอะมาก
เยอะครับเยอะใช่
โอ้โหเยอะเลยครับตื่นเรียกว่าตื่นเช้ามา อ่ะ spoil นิดนึงทำทุกอย่างเองหมดเลยแบบตื่นมาแบบทุกขั้นตอนตั้งแต่แบบหาวัตถุดิบเลย
อ่ะ ทุกขั้นตอนใช่ หาวัตถุดิบช่วยการเสิร์ฟอะไรพวกเนี้ยทุกคนแบบช่วยกันหมดเลยครับ
อืม ใช่
เวลาอยู่ของเราก็เป็นงานอะไร
อะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
เวลาตอนที่อยู่เมืองไทยเราก็เป็นไงถนัดไหม
อ่า
ผมว่าน่าจะถนัดเรื่องกินมาก
ถนัดเรื่องกินมากกว่าใช่ส่วนใหญ่เรากินแล้วเราก็เอออร่อยจังเลยอร่อยจังเลยตอนนี้พอไปทำเองมันก็มีความแบบมันมีความคาดหวังเหมือนกันว่าเออเราต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
<laughs> ใช่ ใช่ อืม
มีการแบ่งตำแหน่งไหมว่าแบบใครตำแหน่งอะไรใครเป็นพ่อครัวแคชเชียร์หรือว่าเด็กเสิร์ฟ
จริงๆมีครับจริงๆมีแบ่งตำแหน่งหมดเลยว่าเออแต่ตำแหน่งเนี่ยเราก็ไม่ได้ fix นะว่าใครอยากทำอะไรแต่ว่ามันเป็นการคุยกันว่าทุกคนอาจจะมีแบบเมนูอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทุกคนอยากทำ
อืม
เราอะเลือกกันจากตรงนั้นใช่แต่เราไม่ได้เลือกว่าแบบอย่างผมอาจจะแบบเออเห็นว่าผมอาจจะทำตรงนั้นดีแต่ว่าก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยผมแบบทุกคนเนี่ยเลือกแต่แบบเมนูที่ตัวเองอยากทำ
ใช่ ครับ
ใช่แล้วเราก็แบ่งกันเลยแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วทุกคนก็ช่วยกันหมดเลยครับมันก็แบบเวียนๆกันสมมติว่าดังทำเสร็จก่อนผมทำเสร็จทีหลังอย่างเงี้ยดังก็มาช่วยผมหรืออย่างผมเสร็จก่อนดังผมก็ไปช่วยดังอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ทุกคนก็ช่วยกันหมด
ใช่ ใช่ครับผมสุดท้ายเป็นทีมเวิร์กใช่ทีมเวิร์กครับผม
ใช่เป็นทีมเวิร์ค
ค้าทีมว่าไงนะคะ
ไปนะครับ
ลูกค้า
Feedback ที่กลับมาว่ายังไงบ้าง
feedback ก็ต้องรอดูในรายการครับผม
แล้วแบบนี้แฟนๆไทยจะมีโอกาสได้ชิมฝีมือบ้างหรือเปล่าเนี่ย
แฟนๆไทยจะมีโอกาสไหมล่ะครับผม
เอาจริงๆอยากมาก
อ่ะ
ไม่ต้องโทรแล้วอีก
อ่ะ โทร
ผมหา
นิดนึงอีกนิดนึง
หาใครโทรหาใครดีครับ
Fully Booked เวอร์ชันไทยครับผม
เออพร้อมเลยเอาแบบเมนูที่เราไปทำที่ญี่ปุ่นอะมาทำที่ไทยได้เลยเพราะตอนนี้เราแบบเรียกว่าทำเป็นเลยแหละเพราะว่าแบบโหไปเรียนมา
ครับผม ใช่
ไม่ใช่เซียนเหมือนเรียนมาเรียนมาจริงๆ
เรียนมาจริงๆใช่นี่ยังมีร่องรอยของความเป็นเชฟอยู่เลยเนี่ยนิดนึง
<laughs> เรียนมาจริงๆครับผม เอ้ นิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวเป็นร่องรอยเป็นเชฟเชฟต้องแบบต้องมีบาดแผลนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
อืม
ปกติปกติ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่
จะได้ชมเมื่อไหร่ครับป๊าป๊า
พาพาแจ็ค
เร็วๆนี้ครับผม coming soon ครับผมอีกไม่นานเกินรอแน่นอนครับผม
เร็วๆนี้ ครับผม
ขอย้อนกลับไป ช่วง มี Happy Weekend
Happy Weekend
ครับผม
หน่อยใครเป็นผู้ประสบภัยอยู่ในทีมผู้ประสบภัยบ้างไหมคะ
อืม
ประสบภัยนะฮะ
ประสบภัยเหรอ
แก๊งนี้มีความประสบการณ์หรือเราชิวๆเราใส่ช้อปปิ้ง
ของเราเป็นแก๊งวันเสาร์
แก๊งวันเสาร์
ซึ่งแก๊งวันเสาร์เป็นแก๊งแก๊งฮาไง
วันคอนเทนต์ แก๊งฮา
แก๊งฮาก็คือแบบมาแบบ
วันศุกร์เป็นวันร้อง
ร้อง
วันอาทิตย์เป็นวันเต้น
อ่า
วันเราเป็นวันที่รวมทุกอย่าง เป็นวันที่สนุก
รวมแบบขำไงเรียกว่าแบบอยากแจกความสุขแจกแบบทำให้ทุกคนแบบขำได้อะ
สนุกที่สุด ใช่ครับ ศุกร์กับอาทิตย์นี่ถ้าจะให้มาตลกเหมือนวันเสาร์ก็ไม่ได้นะครับผมเออ่จริงๆ
นี เออรวมตัวเราก็รวมตัวโชว์เพลงเดียวกันด้วยเรามีเพลงช่วงนี้
เออ ใช่เพราะเรามี ใช่เรามีหัวหน้าทัพ
เออ
พี่อ๊อฟจุงนะครับผมใช่
เป็นหัวหน้าแก๊งเลย
หัวหน้าแก๊งเลย
หัวหน้าแก๊งวันเสาร์
ตึงเลยพี่อ๊อฟ
อืม
ใช่สนุกมากครับผม
นี้สองคนนี้ตัวติดกันเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อ่า
เอ้าเอ้ย
เขาก็พูดกัน
อ๋อ
เออออกงานยังมาคู่กันเลย
เห็นไหม
<laughs>
เรายังไงดี
อ่า
นะฮะใช่
เราจะไปสู้กับจุงบุ๊กหรือเปล่า
จุงบุ๊กอ๋อจริงผมแบบ มันเนี่ยเขาว่าต้องพูดไงดีนะแต่มันเป็นเรื่องบังเอิญครับที่ผมกับดังมีงานคู่กันบ่อย
เรียกว่า เออ เป็นเรื่องบังเอิญไม่มีอะไรแบบโอ้โหไม่ได้ตั้งใจก็เราแบบสนิทกันไปกินข้าวด้วยกันนู่นนี่นั่นที่ญี่ปุ่นเราก็อยู่วันเดียวกันด้วยนึกออกว่าแบบเหมือนคนอื่นๆแบบบางทีอาจจะแบบเอ้ยทำไมไม่อยู่คนนี้บ้างไม่อยู่คนนู้นบ้างอ่ะจริงๆมันคนละรอบมันซ้อมคนละรอบเราแทบไม่เจอกันเลยครับผมใช่ก็จะเจอแค่คนวันเสาร์
ใช่ครับใช่ ใช่ มันคนละรอบกันใช่ ใช่ครับมันแยกกันหมด ใช่แต่จริงดีเหมือนกันนะแบบเพราะว่าเอาจริงมันก็เหมือนแบบเปลี่ยน mood บางอย่างของรายการอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆที่แบบว่าทำให้มี
อืม
Happy Weekend ครับใช่เพราะว่าอย่างแต่ละคนผมไม่เคยร่วมงานด้วยอย่างพี่เอิร์ธ พี่ออฟหรือว่าพี่กันอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยแบบร่วมคอนเสิร์ตด้วยกันซึ่งก็แบบสนุกมากใช่
ครับผม ใช่
เป็นการได้ทำความรู้จักพี่ๆในค่ายด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่
อืม
และเคมีที่เข้ากันของเราสองคนคิดว่าคืออะไร
อะไรนะฮะ
เคมีที่เข้ากันของเราสองคนคืออะไรคะ
ที่แน่ๆเลยนะเอาจริงเคมีที่เข้าที่เราสองคนอ่ะทำไมถึงเคมีเข้ากัน
อะไรนะ อ่า
ผมอ่ะรู้สึกว่าที่แน่ๆเลยที่แบบทุกคนน่าจะเห็นอ่ะไม่ลึกเลย
อืม อืม
ชอบกับกินอะเอาจริงๆว่า
อ่า จริง
เออชอบกินแล้วก็แบบรู้สึกว่าชอบอะไรคล้ายๆกัน
ใช่
อะอย่างแบบเหมือนเราก็จะเป็นสายแบบกินพวกแบบกินจุนะแบบ
กิน กินจุ
ขนาดแบบตี 4เรายังนั่งกินกันในห้องเลย
เราแบบ
เออ
ดังเดินมาพี่ฟอส
นี่
ผมหิวอีกแล้วอะพี่ พี่ก็หิวเหมือนกัน
อ้าวเรียบร้อยเพราะแบบบางคนอ่ะดังจะแบบเฮ้ยดังหิวแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยเพิ่งกินมาเองนี่
อืม
อันนี้ก็คือแบบ
อ่า
ไม่ได้ละ <laughs> อันนี้ก็คือ
แล้วมันไม่ มีใครห้ามกันเลยอ่ะ
เออไม่มีใครห้ามกันเลย
กลับญี่ปุ่นมาน้ำหนักผมขึ้น 1.5
เออแต่มันเป็นความสุขฮะ
แต่มันอร่อยครับ
ใช่อืม
ค่อยมาว่ากันที่ไทยเรื่องลดน้ำหนักไม่เป็นไร
ใช่
เพราะเราไม่ได้กินที่นู่นบ่อยๆอะเนาะ
จริงจริง ไปกินให้คุ้ม
อะไรนะครับ
ช้อปปิ้งอะไร
โอ้ช้อปปิ้งเหรอครับเอาจริงเขาเรียกว่าซื้อตีคู่กันเลยอ่ะ
โอ้โห
ดังมีฟอสมีอ่ะฟอสมีดังมีอ่ะซื้อเหมือนกันเลยอ่ะ
จริงครับผม อ่า
คู่เลยอ่ะมีคู่เลย
ครับผม ใช่แต่ยังไม่ได้โชว์เลยเนาะยังไม่ได้เอามาโชว์เลยอืม
ความฮา ใช่ไม่ได้โชว์ความฮาคืออะไรรู้ไหมครับ ผมซื้ออันนี้ปุ๊บ พี่เขาบอกอันเนี้ย last one คู่นะ
อ่า
ไอ้ดังเดินมางั้นผมเอา
เฮ้ยตอนแรกไม่ได้ plan เนี่ยเออ
ไม่ถามราคาด้วยนะ ไม่ถามราคาเลยเอาเลยจริง
แพ้คำว่า last one
last one ครับ ใช้คำนี้
โอเคงั้นสุดท้ายฝากงานของเราสองคนหน่อยครับลูกจะมีอะไรยังไงปีนี้ครับ
ครับผม
จัดเลยพี่
ครับผมได้ครับก็ฝากผลงานปีนี้ด้วยนะครับก็มี School Ranger นะครับผมก็เป็นบทบาทใหม่ของผมครับแล้วก็มี LL 2024 ครับผมส่วนซีรีส์นะครับรอ part 2รอ
ครับผม
Official นะครับมีหรือไม่มีนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อ่าครับผมของดังนะครับก็รายการที่กล่าวถึงและอยากให้ทุกคนเห็นมากๆนะครับผม Fully Book นะครับผมเป็นรายการ
อ่า
Reality ที่เรา 6 คนมาทำอาหารนะครับ
ใช่ครับ
และส่วนซีรีส์ของดังนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมใกล้เปิดกล้องแล้วแหละเปิดเดือนนี้เลยไม่เกินเดือนหน้าแน่นอนครับผมนี่อุตส่าห์ไปตัดผมมา
อ่
เฮ้ สั้นมาสั้นละ สั้นแต่ยาว
อ่า
<laughs> ครับ
แต่ผม
ฝากด้วยนะครับ
ได้ครับ spoil นิดนึงครับผม
นี
ผมค่อนข้างมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนครับผม
่ คนนี้เซอร์ไพรส์เยอะ
อะไรนะครับ เนี่ยครับพูดแค่นั้นเซอร์ไพรส์
เอ้ย part สองนี่เซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันนะ
ฉีกเลยไม่มีขึ้นเวทีเลย
เอ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์แบบแฮ่
เซอร์ไพรส์อะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ครับผมขอบคุณครับ
หยอกๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert มาลมมันแรงนะ
ครับผม อ๋อ
พี่ดัง